สวัสดีค่ะทริปนี้เราจะมาขยายพันธุ์ต้นกวัก ใบโพด่างนะคะ ตรง เวลาเขาออกเขาจะใบเวียนสลับเป็นพุ่มแบบนี้ค่ะสวยงามค่ะพอดี เขาค่อนข้างแน่นละ ค่ะก็เรามาดูรายละเอียดกันก่อนนะคะก็ บางพื้นที่เรียกว่าว่านเศรษฐีใบโพชื่อเป็นมงคลนะคะคนโบราณเชื่อว่าปลูกแล้วร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็เป็นไม้มหาเมตตา คนที่ค้าขายมักจะชอบปลูกกันนะคะ ชอบใบเนี้ยสวยงามแต่ละใบแปลกต้นหนึ่งใบออกสีมาก็ไม่ค่อยเหมือนกันนะคะบางใบก็จะด่างตรงขอบๆนะคะ คนใบสอบคล้ายรูปหัวใจนะคุณดูดีๆคล้ายรูปหัวใจแล้วก็จะมีร่องตื้นลึกนิดนึงนะพอเห็นเป็นเด่นชัดสร้างสร้างความสวยงามให้เรานะคะ บางพื้นที่เรียกว่ากวักศรีมหาโพธิ์แล้วบางพื้นที่เรียกว่าว่านทรหดนะคะ อ่าแต่ทางภาคกลางเนี่ยก็จะเรียกว่ากวักว่านกวักใบโพนะคะกวักใบโพด่างสูงได้ สามสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรนะคะลำต้นหัวอยู่ใต้ดินนะคะแล้วก็เวลาอายุมากเขาจะโผล่พ้นดินขึ้นมาให้เราเห็นแล้ว เวลาแก่จัดเขาก็จะแตกหน่อออกรอบๆด้านของเขานะคะนี่โชว์ใบให้ดูนะคะฝักใบโพด่าง ค่ะแปลกนะต้นหนึ่งทีด่างไม่เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นด่างขอบๆไปนะ อ่าเป็นไม้อวบน้ำชอบความชุ่มชื้นสูงนะคะชอบน้ำแฉะน้ำชื้นแต่ไม่อยากให้เอาน้ำแช่เพราะถ้าน้ำแช่จะทำให้ยุงอ่ะมาตอมได้นะคะ ก็ใบสวยสดงดงามนะคะฝักใบโพตอนนี้มีประมาณสี่หน่อเนี่ยค่ะใบเดี่ยวอ่าเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะเคลียร์ของเขาออกนะคะ ก็มีลำต้นหัวอยู่ใต้ดินนะแล้วก็คล้ายหัวเผือกนะคะลักษณะคล้ายหัวเผือกเผือก อ่าแตกหน่อรอบด้านนะคะของเขาลักษณะใบเดี่ยวเวียเลนสลับค่ะใบคล้ายรูปหัวใจนะคะปลายใบแหลมก้านยาวแล้วก็อวบน้ำนะคะเป็นทรงกลมคล้ายหลอดกาแฟนะคะก้านยาวของเขาแบบนี้ค่ะและเมื่อแรกแย้มเขาจะห่อห่อตัวของเขาแบบนี้นะม้วนของเขาก่อนคลายนะคะ ค่ะ ก็ ดอกมีดอกนะคะดอกก็จะขึ้นตรงซอกก้านใบนะคะแทงขึ้นมานะคะเป็นเชิงลกกาบนะคะเวลาบริเวณกาบใบความเจริญเติบโตจะบอกว่าเจริญเติบโตไวมากนะคะอันนี้หลังใบค่ะหลังใบก็เป็นเส้นกระดูกนูนนิดนึงนะคะ สังเกตดูปลายใบจะบิดนิดนึงนะคะความเจริญเติบโตจะบอกเลยว่าไวมากถ้าคุณเอาไว้อุณหภูมิที่เย็นๆไม่ร้อนนะโอโซนเย็นๆโคนต้นไม้โหยิ่งยิ่งไวมากแล้วก็แตกแตกตัวไวมากนะคะขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อนะแล้วก็ เป็นว่านที่คนโบราณเชื่อว่าให้ความร่มเย็นเป็นสุขนะและเป็นไม้เมตตามหานิยมนะคะอ่าน่าจะมาจากออร่าของสีที่เข้มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการขยายพันธุ์กันนะคะ ส่องมาที่ตรงนี้เลยนะคะ เอาแล้วค่ะ ก็ ดูนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็เมื่อกี้ทำซุยๆบ้างละเราก็ต้องซุยๆตามขอบก่อนนะคะเนี่ยค่ะ ซุยๆเขาตรงขอบๆให้เขายกขึ้นมานะคะประมาณเนี้ย นะเพื่อนๆเห็นไหมคะวิธีขยายพันธุ์เราต้องซุยข้างล่างเขาก่อนเอาละค่ะ เพราะว่าเบื้องต้นทำไว้บ้างละ เดี๋ยวเราก็จะยกขึ้นมานะคะ อ่า รวบแบบนี้นะคะแล้วก็ยกขึ้นมาเลยค่ะเพื่อนๆจะเห็นว่ารากนะคะ อ่า แล้วก็อย่าใช้มีดนะคะ ขี้ออกมานะคะ อย่าใช้มีด สังเกตดูนะคะรากอย่าใช้มีดนะคะแล้วก็อย่าเพิ่งดึงนะคะซุยๆรากที่เขาห่อติดกันนะออกมานะคะอ่า นะคะ ได้สองต้นนะคะวิธีขยายพันธุ์ เอาละค่ะ อันนี้ก็ อย่างนี้นะคะอ่าเราก็จะเห็นรากค่ะที่เขาก่อตัวกันค่ะ เอาละค่ะ เราก็ จะได้สี่ต้นนะคะ ค่ะใบยังสวยงามนะคะมีรากติดทุกอันนะคะอ่ารากยาวเฟ้ยเลยค่ะ อ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการเตรียมเตรียมดินกันนะคะ อ่า ดินของเราที่บ้านส่วนมากจะเป็นมูลไส้เดือนนะคะ เราก็จะใส่ ตัววิตามินลงไปที่ดินก่อนค่ะ เดี๋ยวเพื่อนดูนะคะ เราจะคลุกไปที่ดินเลยค่ะ คลุกไปที่ดินเลย เป็นสารอาหารเร่งดอกเร่งใบจ้ะ นะคะทีนี้พอเราคลุกเสร็จละ นี้ก็เป็นภาชนะที่เราจะใส่นะคะ ค่ะ ก็จะเป็นสามใบนะคะ ก็จะตัก นี่นะคะแล้วเราก็ ค่ะ แล้วก็เอานี้ใส่ไปเลยค่ะ เอาลากลงไปก่อนนะคะแล้วก็ม้วนตัวลงแบบนี้นะคะ อ่า นี่นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้ต้นหนึ่งแล้วนะคะ ขยายพันธุ์ เดี๋ยวเขาก็จะแตกหน่อรอบของเขาอะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ก็ไม่แนะนำให้น้ำแช่นะคะ จะเกิดยุงเยอะนะคะ เราแค่ให้น้ำชื้นตลอดเวลาแล้วก็วางในที่ร่มนะคะ อันนี้คือการขยายพันธุ์ค่ะ อ่า กวักใบโพของเรานะคะ เป็นใบโพด่างด้วย ค่ะ ส่วนอันนี้ออกมาใบสวยมาก เดี๋ยวจะใส่กระถางแม่แบบเดิมนะคะ อ่า แบบนี้ ดูกระถางแม่นะคะ เราจะใส่อาหารเม็ดลงไปก่อนเลยค่ะ ลงไปที่ดินนะคะ ซุยซุยซุยนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็วางลงไปเลย เพื่อนจะเห็นว่ารากยาวนะคะ เอาละค่ะ เอาลงไปแบบนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ ดีใช้มือเดียว <laughs> อ่า ได้แล้วค่ะ ก็จะบอกว่าต้นไม้อะ เวลาเราใส่อยู่ในกระถางอะ สารอาหารเขาจะหมดนะคะคุณ เมื่อสารอาหารเขาหมดต้นไม้มันก็ไม่เจริญเติบโตอะ อาหารเราต้องคอยเติมให้เขานะ แนะนำเติมเดือนละครั้งก็ยังดี ใส่เดือนละช้อนก็ได้ ออสโมโคสก็ได้ ปุ๋ยละลายช้าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเขาก็จะแตกหน่อเข้ามาอีกนะคะ ก็ เหลืออีกสองต้นนะคะ เราก็จะใส่กระถางเหมือนเดิมค่ะ อ่า แล้วก็จะวางต้นไปนะคะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวพอรากแข็งแรงซาทินก็จำหน่ายได้ละ ถ้าใครอยากได้ก็เห็นไหมคะ การใส่รากเราต้องวนอย่างนี้ค่ะ อ่าค่ะ อย่างนี้นะคะ รากก็จะวนแบบนี้ ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ดิน ค่ะ ดินนี่จะเป็นมูลไส้เดือนนะคะ สร้างความเจริญเติบโตให้ต้นไม้ของเราได้ไวมาก เพราะว่าเราค้าขายเรื่องต้นไม้อะจ้ะ อาหารนี่ค่อนข้างจำเป็นมากเลย อึ๊บ ค่ะ ใส่ดินแบบนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็อาหารก็ใส่เรียบร้อยแล้ว ค่ะ กวักใบโพนะคะ คือถ้าเราจะบอกว่าถ้าเราใส่กระถางใหญ่ขนาดไหนอ่ะ เขาก็จะขยายเต็มกระถางแน่นเลยนะ ลักษณะของเขา อันนี้กระถางนี้เป็นขนาดไซส์ที่เราจัดส่งนะคะ เราก็จะย้ายไปใส่ลักษณะนี้ ให้รากเขากินจับดินนะคะ แข็งแรงค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการขยายพันธุ์นะคะ ก็จะมีทั้งหมดสี่ชื่อนะคะ กวักใบโพด่างนะคะ ว่านนางกวัก บางคนเรียกว่าว่านเศรษฐีใบโพ เป็นชื่อที่ดีนะคะ ว่านเศรษฐีใบโพด่าง ลักษณะด่างเขางี้นะ จะมีใบเนี้ยที่โดดเด่นขึ้นมานะคะ ก็เวลาเลี้ยงอ่ะ ของด่างอ่ะบางทีด่างไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ ค่ะ ใบอ่อนจะตั้งชูลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ สวยงามค่ะ ก็ใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะ เดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่งรากเกาะดินก็แข็งแรงจำหน่ายได้แล้วค่ะ ค่ะ โอเคนะคะ ชมใบสวยๆใบนี้กันดีกว่าค่ะ ค่ะ ไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กวักใบโพนะคะ หรือกวักสีมหาใบโพนะคะ หรือว่านเศรษฐีใบโพ หรือว่านทรหดนะคะ ยังเป็นที่นิยมนะคะ ปลูกแล้วมีออร่าสีเขียวเข้มนะคะ ค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ